สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network ช่องที่จะสอนและแบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเทรดและการลงทุนสำหรับมือใหม่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญ ENA นะครับหรือว่าเหรียญ Ethena นะครับในฟังก์ชัน Launch Pool นะครับผมจากทาง Binance นั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะครับฟังก์ชันของ Launch Pool นะครับก็จะมีการ list เหรียญ Ethena นะครับหรือว่า ENA เนี่ยเข้ามาใน Exchange Binance นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสามารถทำการฟาร์มได้นะครับก็คือในโครงการของ Launch Pool นั่นเองนะครับและเหรียญของ Ethena นะครับจะ list เข้ามาใน Binance นะครับหรือว่าจะเข้ามาใน Exchange Binance ที่เราสามารถทำการเทรดได้เนี่ยในวันที่ 2 เดือนเมษายนนะครับก็คืออีกประมาณ 2-3 วันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดของเหรียญนี้ได้นะครับโดยการกดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ กดคลิกเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเหรียญนี้มันคือโปรเจกต์อะไรนะครับโดยการมากด Project Info ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถเข้ามาดูเว็บไซต์ของเขาได้นะครับโดยการกดเว็บไซต์ตรงนี้เนาะ เข้ามาดูได้เลยนะครับสำหรับเหรียญ Ethena นะครับสามารถให้ผลตอบแทนนะครับหรือว่า APY เนี่ยโดยการที่เราถือเหรียญ SUSDE นะครับสูงถึง 35.4% นะครับอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของเขานะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับในเว็บไซต์นี้เลยเนาะโอเคนะครับกดกลับมานะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูตรงนี้กันนะครับ ENA Research นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของทางที่ Binance เนี่ยเขาได้สรุปเนื้อหามาให้เรานะครับว่าเหรียญ Ethena นะครับเป็นเหรียญอะไรนะครับทำหน้าที่อะไรนะครับมาดูเลยนะครับตรงนี้ Token Name นะครับก็คือชื่อเหรียญ ENA นั่นเองนะครับอยู่ใน Token Type ไหนนะครับก็คืออยู่ในเครือข่ายของ ERC20 นั่นก็คือของ Ethereum นั่นเองนะครับแล้วสำหรับเหรียญ ENA นะครับ Maximum Token Supply นะครับอยู่ที่ 15,000 เหรียญนะครับผมนั่นหมายความว่าในเหรียญของ ENA นะครับจะถูกสร้างมาก็คือ 15,000 โทเค็นนั่นเองแล้วก็ในโครงการของ Binance Launch Pool นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 300 ล้านเหรียญนะครับเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 2% นะครับใน 15,000 เหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็ Binance Launch Pool นะครับจะเริ่มขึ้นนะครับในวันที่ 30 มีนาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น research นะครับจากทางของ Binance เนี่ยเขาได้สรุปมาให้เรานะครับเราสามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับว่า solution ของดีไซน์ของทางเหรียญนี้เนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับ How do it work นะครับเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ Stake ของ USDE เนี่ยเขา stake แบบไหนนะครับแล้วให้ปันผลแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในหน้าที่ผมพามาตรงนี้เลยเนาะสำหรับ Binance Research นะครับโอเคกดคลิกกลับมานะครับมาต่อกันเลยนะครับสำหรับตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการ stake เหรียญนะครับ BNB นะครับเพื่อรอรับเหรียญ ENA นะครับทำยังไงนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกดคลิกกลับมาตรงนี้เนาะแล้วเราก็มากดตรงนี้ได้เลยครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาเหรียญไหนในการ stake นะครับซึ่ง 2 เหรียญที่สามารถ stake เพื่อจะได้รับเหรียญ ENA ตรงนี้ได้เนี่ยก็จะมี 2 เหรียญด้วยกันนะครับหรือว่า2 pool เนาะจะมี FDUSD Pool นะครับแล้วก็ BNB Pool นะครับในส่วนตัวตรงนี้ผมจะใช้เป็นการ stake ของ BNB แล้วกันนะครับเราก็กด stake ตรงนี้ได้เลยพอมาขึ้นตรงนี้นะครับเหมือนกับว่าเหรียญนี้เนี่ยเหมือนจะเต็มแล้วนะครับ นี่ไม่สามารถ stake ได้แล้วนะครับ ก็เหลือแค่ BNB Pool นะครับที่สามารถ stake ได้นะครับ ผมก็จะกด stake ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมี BNB อยู่ที่ 14.8736 BNB นะครับ ผมก็จะใส่เต็ม max ไปเลย โอเค แล้วก็กด stake ได้เลยครับ เพื่อรอรับปันผลเนาะ โอเค นะครับ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับสำหรับการที่เราจะได้รับเหรียญ ENA นะครับในการเข้าร่วมโปรเจกต์ Launchpool กับเหรียญ ENA นะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็อยู่บนเครือข่ายของ Ethereum ด้วยนะครับส่วนภาพรวมของเหรียญ Ethena นะครับก็เป็นโปรโตคอลดอลลาร์สังเคราะห์นะครับที่สร้างขึ้นบน Ethereum นะครับที่จะมอบโซลูชันนะครับแบบเข้ารหัสลับสำหรับเงินที่ไม่ต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานของระบบธนาคารแบบดั้งเดิม ควบคู่ไปกับเครื่องมือออมทรัพย์ในสกุลเงินดอลลาร์ที่เข้าถึงได้ทั่วโลกนะครับหรือในรูปแบบของพันธบัตรอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสนใจนะครับแล้วก็การเข้าร่วมโปรเจกต์ของ Launchpool ตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถได้รับค่าตอบแทนนะครับเป็นเหรียญของ Ethena นะครับหรือว่า ENA เนี่ยกลับมาได้นั่นเองนะครับซึ่งเหรียญที่เราจะได้รับนะครับก็จะไปหารกับทุกๆ คนนะครับที่เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยกันเนาะซึ่งในแอปพลิเคชัน Binance หรือว่า Exchange Binance เนี่ยเขาก็จะแจกจ่ายให้นะครับโดยนำมาแจกจ่ายทั้งหมด 300 ล้าน ENA ก็แล้วแต่อัตราส่วนของที่เราทำการ stake ไว้เลยนะครับอย่างล่าสุดนะครับ total stake ของเหรียญ BNB เนี่ยก็อยู่ที่ 17 ล้าน BNB บวกไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะสำหรับเหรียญ ENA นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ